แกจ้องนมฉัน มันคือการคุกคามทางเพศ ฉันจะเอาเรื่องแก
แต่ผมไม่ได้มองนมเขาเลยนะครับ
จะมองหน้าหรือมองนมมันก็ไม่ได้ทั้งนั้น
ทะเลาะกับคุณกันมาอีกแล้วสิ
นี่เข้าข้างคนอื่นเหรอฮะ
เป็นแค่เด็กเสิร์ฟยังไม่เจียมตัวอีก
นี่เห็นว่าผมจนเหรอครับเลยรังแกกันหรือไง
อืมได้ เดี๋ยวขอกินข้าวกันนะ จะรีบเข้าไป โอ้ยบ่นเก่งจริงเลยแกเนี่ย <laughs> ก็ฉันหิวข้าว ขอกินข้าวก่อนไม่ได้หรือไง มองอะไรยะ นี่ แกทำบ้าอะไรของแกอะหกหมดเลยอะนี่เจ้าของร้านอยู่ไหน ไปตามเจ้าของร้านมาสิ
ผมขอโทษนะครับเดี๋ยวผมไปเอาจานใหม่มาให้นะครับ
ไม่ต้อง ฉันจะคุยกับเจ้าของร้าน แกจ้องนมฉัน มันคือการคุกคามทางเพศ ฉันจะเอาเรื่องแก เจ้าของร้าน
ผมเป็นเจ้าของร้านเองครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอเด็กเสิร์ฟคนนี้สิ เสิร์ฟอาหารหกหมดเลยอะ แถมยังจ้องนมฉัน คุณต้องจัดการให้ด้วย ไม่งั้นฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ขอโทษที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงโทษเขาด้วยการหักเงินเดือน แล้วก็คาดโทษไว้ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ผมจะจับมาส่งตำรวจเองครับ ส่วนอาหารนี่ ผมจะไม่คิดเงินคุณแม้แต่บาทเดียวครับ
ก็โอเค แต่คุณช่วยเอาหมอนี่ไปไกลๆหน่อยนะ ฉันไม่อยากเห็นหน้ามัน
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมให้เชฟทำอาหารมาให้ใหม่นะครับ รอสักครู่ครับ
เร็วๆด้วยล่ะ ฉันต้องไปทำงานต่อ
ครับ ตามฉันมานี่
ลมเสียแต่วัน
ฉันบอกแกหลายหนแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำแบบนี้
แต่ผมไม่ได้มองนมเขาเลยนะครับผมแค่มองหน้าเขาอย่างเดียวอะ
จะมองหน้าหรือมองนมมันก็ไม่ได้ทั้งนั้น ลูกค้าเขาไม่ชอบ ครั้งนี้แกจะโดนหักเงิน ถ้ามีอีกฉันจะไล่แกออก
โห เออาอะไรก็หักเงินหักเงินนี่เห็นว่าผมจนเหรอครับเลยรังแกกันหรือไงผมบอกแล้วผมไม่ได้มองนมอ่ะไม่เชื่อกันเลยเหรอ งวดเมื่อวานนี่หว่า ถูกกินนะสิถึงได้ทิ้งอ่ะ ลองเช็คดูสิ รางวัลที่หนึ่ง
ไอ้นัท แกจะไปไหนเนี่ยลูกค้าเต็มร้านไปทำงานสิ
เข้าไปทำเองสิ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้ ฉันไม่ได้เป็นลูกจ้างแกต่อไปเว้ย
นี่ฉันแค่พูดจาตักเตือนแกนี่ถึงขั้นจะลาออกเลยเหรอ
ตักเตือนบ้าบออะไรกันแกหักเงินฉันแล้วจะไล่ฉันออกด้วย ฉันขอลาออกฉันจะไม่ยอมโดนกดขี่ต่อไป
เออคนอย่างแกไปทำงานที่ไหนก็ไม่เจริญหรอก
เอ้า กลับมาแล้วเหรอพี่นัท เป็นไรเนี่ยทะเลาะกับคุณกันมาอีกแล้วสิ นี่ระวังนะพี่ระวังเขาจะไล่ออกเอา
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเพราะฉันชิงลาออกแล้ว
ได้ไงอ่ะพี่ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครเขารับนะมีแต่คุณกันนี่แหละที่รับอ่ะ
รับเข้ามากดขี่ข่มเหงอะดิ
คนอื่นเขาทำงานกับคุณกันไม่เห็นจะมีปัญหาเลยที่หอนี้เขาก็ทำงานกับคุณกันทั้งนั้นน่ะนี่มีแต่คนเขาบอกว่าคุณกันน่ะเป็นเจ้านายที่ใจดีที่สุดแล้ว พี่อะถามตัวเองเหอะไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า
นี่เข้าข้างคนอื่นเหรอฮะ
ก็ฉันพูดจริงนี่วันก่อนที่พี่ทำจานแตกคุณกันเขาก็ไม่หักเงิน เจ้านายที่ใจดีแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะพี่รีบไปขอโทษแล้วขอเขาทำงานใหม่เลย
ไม่ไปเว้ย
แล้วพี่จะหางานที่ไหนไหนพี่บอกฉันมาสิ
คนอย่างฉันเนี่ย ไม่ต้องทำงานหรอกนะน้องฟางเพราะฉันรวยนะ
ทำไม พี่ถูกลอตเตอรี่หรือไง
แต่รู้ได้ไงเนี่ย
คนอย่างพี่อ่ะต่อให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงๆอ่ะไม่เกินสองเดือนเงินก็หมด
ดูถูกกันแบบนี้เนี่ยเลิกกันเลยไหม
พี่นัท มันจะเกินไปแล้วนะเอะอะก็ขอเลิกเนี่ย
ฉันเบื่อแกมานานแล้วนางแม่ค้าตลาดนัดขายของกระจอกกระจอกแบบนี้ไปจนตายเถอะ ตอนนี้ฉันรวยแล้ว ฉันจะหาเมียใหม่ที่สวยกว่าแกเป็นร้อยเท่าเลย
นี่พี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงเหรอ
ไง จะคุกเข่าขอร้องให้ฉันอยู่ต่องั้นเหรอ ไม่มีทางกูไม่เอามือหรอกนะนางฟาง รีบเก็บข้าวของไปจากห้องนี้ได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะลงมือ
ได้ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพี่ถูกลอตเตอรี่จริงหรือเปล่าอ่ะแต่ถ้าพี่พูดใส่หน้าฉันขนาดเนี้ย ฉันก็ไม่น่าด้านอยู่หรอก
เฮ้ยฟางมาไหว้ฉันทำไมเนี่ยเป็นอะไรไป
ฉันมาขอสมัครงานนะคะคุณกัน นัดมันไล่ฉันออกจากห้อง ฉันไม่มีที่ไปอะค่ะ
ผัวเมียทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกัน
ครั้งนี้เลิกจริงๆค่ะ มันบอกว่ามันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มันก็เลยบอกเลิกฉัน ฉันไม่มีที่ไปแล้วอะฉันก็เลยบอกหน้ามาของานจากคุณกันนะคะ
ก็เอาสิ แล้วนี่ไม่มีที่อยู่ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ คือเงินฉันก็พอมีนะคะ แต่ก็ไม่พอค่ามาจำห้องอะค่ะ
ฉันมีห้องพักคนงานให้เช่าราคาถูกๆอยู่อะ เดี๋ยวตอนเย็นฉันพาไปแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ไปเปลี่ยนชุดใหม่ไปฉันจะให้เริ่มงานวันนี้เลย
ขอบคุณนะคะคุณกัน ขอบคุณค่ะ
ทางโน้น
คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือผมจะขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยอะครับ ร้านคุณมีใช่ไหม
ครับ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ
คือผมทำของหายครับ แล้วก็เป็นของที่สำคัญมากด้วยอะ
ผมถามได้ไหมครับว่า ของอะไร
ลอตเตอรี่ครับ
เหลือเงินอีกตั้งสามพัน เดี๋ยววันนี้จะใช้ให้หมดเลย เพราะยังไงเดี๋ยวก็ได้เงินล้านมาละ คุณนี่เองอ่ะนี่คุณทำงานแถวนี้เหรอครับ
แกอีกแล้ว ไปไกลเลยนะ เป็นแค่เด็กเสิร์ฟยังไม่เจียมตัวอีก
ผมลาออกแล้วครับผมไม่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟแล้ว
ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ยังจะหน้าด้านมาจีบสาวออฟฟิศแบบฉันอีก
คนถูกลอตเตอรี่เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องทำงานกันหรอกครับ
สักกี่พันกันเชียวทำมาคุย
ผมถูกรางวัลที่หนึ่งทำไมผมจะคุยไม่ได้
รางวัลที่หนึ่งจริงด้วย
ยังไงครับ สนใจจะไปทานข้าวกับผมสักมื้อไหมครับ
คิดไงมากินร้านนี้คะ
พี่นัท ที่พี่เลิกกับฟางเพราะพี่มีผู้หญิงคนอื่นเหรอ
ฉันบอกแกแล้วไง ว่าฉันรวยแล้ว ฉันจะมีแฟนใหม่กี่คนก็ได้ แล้วนี่ทำไม มาทำงานที่นี่เหรอ ไม่มีทางไปเลยสิ
ฟาง ใจเย็น
ไหนละเมนูเอามาสิ แล้วแกต้องเป็นคนเสิร์ฟอาหารด้วยตัวเอง เข้าใจไหม ลิ้นน้ำสิ เร็วเข้า ฉันเอาสเต็กไก่สปาเกตตี้แล้วก็เบอร์เกอร์หมู แค่นี้
คุณนี่ เร็วดีนะ
ก็ไอ้พวกคนรวยเนี่ยมันชอบกดขี่คนจน ตอนนี้ผมรวยแล้ว ผมก็เลยจะกดขี่พวกมันบ้าง
แล้วนี่คุณจะไปขึ้นเงินเมื่อไหร่
เดี๋ยวถ้ากินเสร็จเนี่ย ก็จะไปขึ้นเงินเลย
แกอินซินาที่เก็บลอตเตอรี่ฉันได้อะ
อย่ามามั่วนะนี่มันของฉันเว้ย
นั่นสิ มีหลักฐานหรือเปล่า
ฉันถ่ายรูปลอตเตอรี่ใบนี้ไว้ รวมถึงมีแม่ค้าที่ขายให้ฉันเป็นพยาน แล้วก็ไฟล์กล้องวงจรปิดของร้านนี้ด้วย ว่าแกเป็นคนเอาไป
ฉันเป็นคนส่งไฟล์กล้องวงจรปิดให้คุณเคเอง แล้วฉันก็โทรตามเขามาที่นี่ด้วย
ทุเรศ เอาลอตเตอรี่ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง จนแล้วยังเลวอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยังไปไหนไม่ได้
ปล่อยดิวะ
ไปโรงพักกับฉันก่อน
เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง อวดเก่งจนเสียทั้งงานเสียทั้งเมีย สุดท้ายแกก็ต้องติดคุกเพราะแกมันเป็นขโมย
สมน้ำหน้า
อืมอยู่เฉยๆนะ เรียกตำรวจให้ผมด้วยครับ
โอ้ยวะ
เป็นคนจนไม่ผิดหรอก เป็นคนเลวสิถึงจะเรียกว่าผิด เกิดมาลำบากก็ต้องขยัน อย่าลืมตัวเมื่อยามมี เพราะจะยิ่งทำให้ชีวิตตกต่ำไปกว่าเดิม ที่สำคัญโชคชะตาไม่เคยเข้าข้างคนเลว
ผู้จัดการอยู่ไหน อะไรนะ ไม่ใช่ หนูเรียกผู้จัดการก่อน
เจ้าของร้านอยู่ไหนไปเรียกเจ้าของร้านมาสิ
แล้วก็
คุณคะใจเย็นนะคะเดี๋ยวผมเอาอาหารไม่ให้ไม่ต้องฉันจะคุยกับ
เอาใหม่ไหม ฉันขอลาออก ฉันจะไม่ยอมโดนกบขีดต่อไปแล้วเว้ย อีกอีกกบอีกแล้ว กบตักเตือนบ้าบออะไรกัน แกหักเงินฉัน แล้วจะไล่ฉันออกด้วย ฉันขอลาออก
อ่า
เธอเดี๋ยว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 ทุกคน
อึบไว้ลูกอึบไว้ กดนะกดนะลูก
ต้องมาโฟกัสที่เดียวไม่ได้ที่ละ
เออ คนอย่างแก ไปทำงานที่ไหนก็ไม่มี อะไรวะ
ใครใครเขาก็อะไรวะ
คนอื่นเขาทำก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร
เออไม่เห็นมีปัญหาเลย โอเค มา
ดูถูกฉันเหรอ
ดูถูกกันแบบนี้เลิกกันเลยไหมล่ะ
เออไม่ใช่ เออ
เข้าที่
ฉันมาขอสมัครงานนะคะคุณการ นัดมันไล่ฉันออกจากบ้านจากห้อง
โอ้ยขออีกทีเถอะปะ
ใช่ถูกต้อง
เออ
มันไม่มีที่ไป
นัดขอไล่ฉันออกจากห้องฉันไม่มีที่ไป
โอเค ห้า สี่ สาม สอง
อะไร
โด
มึงก็หยิบแผ่นเดียวก็พอ
หนูก็หยิบไปดูแค่